สาม สอง หนึ่ง action
สวัสดีครับ ผมเพ้น เป็นผู้กำกับหนังสั้นเรื่องแด่รักชั่วฟ้าดินสลาย หัวใจมลายสิ้น ถวิลหานภาลัย ค่ายรักแม่ตายไม่กลับคืนครับ
โอ้โห ชื่อหนังมึงยาวอย่างโครงสี่สุภาพ มึงบ้าปะเนี่ย
ซึ่งผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ครับ
เป็นความรักของหญิงสาวตาบอดผู้สูงศักดิ์กับชายหนุ่มใบ้ผู้ต่ำต้อย และเขาได้พบรักกันในสถานที่ตรงนี้ และความรักของเขาก็มีอุปสรรคเกิดขึ้น เมื่อพ่อแม่ฝ่ายหญิง ได้ยกลูกสาวให้กับเจ้าสัวใหญ่ ฝ่ายชายได้รู้ เขาจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย และมอบดวงตาให้กับหญิงสาว เมื่อหญิงสาวผู้นั้นได้มองเห็น เธอจึงตัดสินใจแขวนคอตายตามชายคนรักไป ณ ศาลาแห่งนี้ครับ
หลอกคนดูอีกแล้ว
ไอ้แปน แต่คนที่เนี่ยเขาบอกกูนะเว้ยว่าศาลาตรงเนี้ย มีคนผูกคอตายมาจริงๆ
มึงก็โปรโมทไปเลย ว่าที่เนี่ย หลอนอันดับหนึ่งของโลก ไม่เชื่อช่างแม่ง ไม่เชื่อช่างแม่ง
แปน ไปดูแลกล้องไป ไป ไป เชื่อกู มึงไปทำหน้าที่มึงไป